สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ ACONATIC นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ACONATIC DVD Player นะครับ ACONATIC Portable DVD Player นะครับหรือว่าเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพานะครับนี่ครับจอขนาดจอก็ เก้า นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี ยี่ห้ออ่า ดี วี ดี พกพายี่ห้อ ACONATIC รุ่น เอ เอ็น เก้าหนึ่งแปด PDVD นะครับจอขนาดจอ เก้า นิ้วนะครับมีทีวีมี เอฟ เอ็ม เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการเปิดเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนมาด้านหน้านะครับ เลื่อนมาแล้วก็มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโลโก้ของ ACONATIC ขึ้นมาแล้ว ผมจะเสียบอันดับแรกเลย ผมจะเสียบ ยู เอส บี นะครับ ทดสอบการฟังเพลงจาก ยู เอส บี นะครับ การฟังเพลงจาก ยู เอส บี นั้นให้ฟังได้ไม่นานนะครับเสียบเข้าไปแล้วไฟกระพริบๆแล้วนะครับ เนื่องจากมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ คุณผู้ชมครับเสียบเข้าไปแล้วนี่ครับ มันเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ โชว์ชื่อเพลงภาษาไทยด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับอ่าผมไม่ให้ฟังนานนะครับ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ให้ฟังแป๊บเดียว เสียบ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ ดูครับ อ่าพอแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้รู้ว่ามันใช้งานได้ปกติก็พอ ผมก็จะถอดออกนะครับ ลองแผ่นกันแล้วกันนะครับ เพลงเนี่ยผมไม่อยากจะรีวิวนานๆนะครับ เนื่องจากว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับ อ่ากดเอาถาดออกตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ Open เห็นไหมครับ เขียนว่า Open แล้วกดตรงนี้ถาดจะเด้งขึ้นมา มาอันดับแรกลองให้ทุกท่านดูนะครับ มีแผ่นอะไรบ้างจะลองให้ดูเลยนะครับ อ่าแผ่น ซี ดี Audio นะครับ เพลงนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เวลาที่เราปิดถาดแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเล่นขึ้นมาเพลงขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมครับ ก็รอโหลดนะครับ สักครู่หนึ่งครับกำลังโหลดอยู่ นี่คือเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพานะครับอ่านี่ครับเล่นได้ปกตินะครับคุณผู้ชมเอาละครับ ผมจะ stop นะครับ ถ้าเป็นเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมไม่อยากให้ฟังนานๆนะครับ คุณผู้ชมครับ รอนานๆก็รอภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับอ่าแผ่น ซี ดี Audio แล้วแผ่นอะไรครับอันนี้นี่ครับแผ่น วี ซี ดี นะครับ แผ่น วี ซี ดี ก็กดลงไปเบาๆนะครับ มันก็จะทำการโหลดอันนี้ วี ซี ดี นะครับ วี ซี ดี อ่ะถ้าหนังนี่ดูนานได้หน่อยครับนี่ครับ
โรงงานร้าง
นี่ครับ แหมชัดเจนเลยครับคุณผู้ชมครับ
แกต้องการอะไร ฉันอยู่กับตำรวจ มีข้อเสนอให้
นี่ครับ
ฉันจะส่งแกโทรไป
ภาพก็สวยงามเลยครับคุณผู้ชมครับ ACONATIC นะครับ
เสียเสียหรือยังไงวะ ตามแผนเราต้องแอบเข้าไป โดยที่ไม่มีใครเห็น เข้าใจไหม
นี่ครับ
ลอบเข้าไป ด้านข้างหรือด้านหลัง ไม่ใช่หน้า
สุดยอดครับอ่านแผ่นดีครับตัวนี้อ่า
เสือแบบนั้น
stop นะครับอ่ะมาลองแผ่นอื่นๆกันนะครับ ต่อไปแผ่นอะไรดีครับแผ่น อ่า ดี วี ดี นะครับทีนี้ก็ ดี วี ดี ลองให้ครบทุกแผ่นเลยนะครับ ดี วี ดี นะครับทีนี้ เครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ ACONATIC นะครับรุ่น เอ เอ็น เก้าหนึ่งแปด PDVD นะครับขนาดจอ เก้า นิ้วนะครับตัวนี้ อ่านแผ่นดีเยี่ยมครับดูครับ แม่อ่านแผ่นดีเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากครับ ก็สุดยอดแล้วครับคุณผู้ชมครับ แม่ถือว่าอ่านแผ่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับตัวนี้ อ่านแผ่นไวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า ACONATIC ตัวนี้หัวอ่านดีนะครับ อ่านไวนะครับ แม่รีวิวไปรีวิวมาแอดมินก็ง่วงนอนนะครับหาวนอน <laughs> เพราะว่ามันเริ่มตอนนี้น่าจะประมาณสองสามสองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับอ่านแผ่นดีมากครับคุณผู้ชมครับ สงสัยแอดมินจะต้องไปนอนแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ แม่อ่านแผ่นดีเยี่ยมนะครับสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับในการอ่านแผ่นของเจ้าเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพาตัวนี้นะครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อ่านแผ่นดีเยี่ยมเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับดูครับ